สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ BM ค่ะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางโตโยต้ารุ่น Proxes Sport นะคะ ลูกค้าไซส์ 245/45 R18 ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสลับยาง2ล้อฟรีทุก 10,000 โลนะคะ ลูกค้ายางตัวนี้นะคะ เป็นยางดอกสปอร์ตนะคะ สีร่องใหญ่รีดน้ำได้ดีนะคะ ลูกค้า มีรับประกันบาดบวมแตกเคลมเส้นใหม่ให้ลูกค้าเคลมเส้นใหม่ฟรี 60 วันนะคะ ลูกค้ายางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ BMW ที่เข้ามาเป็นยางกับทางร้าน ทางร้านแนะนำเป็นยางโตโยต้ารุ่น Proxes Sport นะคะ ลูกค้าไซส์ 245/45 R18 ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ